กราบสวัสดีและสบายดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะเป็นจั่งใดเนาะทุกคนห่างหายกันไปโดนเนาะสุขภาพเป็นจั่งใดสบายดีอยู่บ่เนาะทุกคน ตอนนี้อยู่เกาหลีก็เริ่มอากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วเนาะทุกคน โอเคทุกคนมื้อนี้ข้อยจะพาทุกคนไปรับชมโฆษณาของประเทศไทยเนาะทุกคนจะเป็นโฆษณาของเจ้าที่แล้วก็แม่ย่านางของประเทศไทยเนาะทุกคนว่ามันจะออกมาเป็นแบบใดเนาะทุกคนออกมาได้ดีส่ำใดเดี๋ยวเราไปรับชมนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะเราจะมาเริ่มต้นที่โฆษณาเจ้าที่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ
อาหารการกินต้องดูแลหน่อยนะลุง เนี่ยคอเลสเตอรอลสูงมากเลยแอล
โอ้ภาพ
ดี แอล อีก
ภาพแบบชัดเจนเลยเนาะทุกคนเนาะ
ผมก็พยายามอยู่แล้วครับหมอ แต่ช่วงเนี้ยมีแต่คนมาแก้บนด้วยไข่อย่างเดียวเลย เมื่อวานก็เจออีกรายถูกลอตเตอรี่มา แก้บนไปพันฟอง อีกเจ้าสองพันฟอง ตั้งแต่ลอตเตอรี่พัดมันกลับมาเนี่ย แม่งไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยอ่ะ
น้ำตาลในเลือดก็สูงด้วยนะคะ
อันนี้จะเป็นเจ้าที่เนาะทุกคน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาชอบถวายแต่น้ำแดง ไม่รู้ใครเป็นคนริเริ่มวะ หวานจะตายห่าเต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว
โอ้โห สิบ่เป็นเบาหวานบ่เนาะทุกคน
หมอได้ยินมาว่ามันเริ่มมาจากการถวายเลือด
มันก็แค่สีแดงเหมือนกันครับ มันไม่ได้มีเฮโมโกลบินสักหน่อย หมอก็รู้
ดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์แล้ว ปอดก็น่าเป็นห่วงค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ
แต่ว่าเสียงแล้วก็ภาพนี้ชัดเจน
เลิกค่ะพวกบุหรงบุหรี่
โอ้หมอ
มากเลยเนาะทุกคนเนาะแบบ
ผมสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยครับ
ออกมาได้ดีหลายเนาะทุกคน
ผมไม่เคยสูบบุหรี่เลยครับ ไอ้สัตว์มึงจะบ้าไงจุดธูปร้อยแปดดอกอะ
โอ้ บ่ดูดบุหรี่แต่ว่าได้ดมควันธูปทุกมื้อทุกคน
ทั่วโลกกำลังลดคาร์บอนจากการเผาไหม้ มึงดูนะนางขวักกูจะตายห่าหมดแล้ว เจติก้าเจติก้าทำใจดีๆไว้นะ medic medic นางกวักดาว นางกวักดาว
ดีแต่ว่าเจ้าที่ยังมีหน้ากากใส่
โอ้ยจุดประทัดทำไมเนี่ยหูหนวกหมดแล้ว
ป้องกันควันอยู่เนาะทุกคน
เรื่องนี้หมอขอซีเรียสนิดนึงนะคะ การนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นสาเหตุของทุกโรค ถึงคุณลุงจะอายุหลายร้อยปีแล้ว โกรทฮอร์โมนก็ยังจำเป็นนะคะ
ผมก็อยากนอนเหมือนกันครับหมอ โอ้แปดสิบสามรอบก็พอไม่ต้องถึงร้อยหรอกกูลดให้ เอาพูดไม่ควังอีกมึงเก่งของมึงอยู่แล้วมึงขยันมึงเลยสอบเคมีได้ที่ตัวมึงเองกูไม่เกี่ยวอะไรเลย
เอ้า เจ้าที่ไปวิ่งได้ยังไงวะ
กูไม่ได้โดนบันดาลหาอะไรสักหน่อยกูเกิดก่อนตารางธาตุอีกเทลูเรียมบิกมัสกูไม่รู้จักกูรู้จักแต่ธาตุดินน้ำลมไฟ
โอเค ถ้ากลางคืนโอทีหนักมาก หมอว่าลองงีบช่วงกลางวันดีไหมคะ โฟกัสที่ลมหายใจ ทำใจให้สบายๆ ปล่อยวางทุกอย่างทิ้งไปก่อน หายใจเข้า ออก เข้า
โอ้ย ขอบคุณมาก
โอ้อันนี้เขาเจ้าจะมารำถวายแก้บนเนาะทุกคน
ลำสวยมากแต่ปีเนี้ยดูโชว์นี่มาสองร้อยกว่ารอบแล้ว กูเบิร์ดเอาแล้ว โอ้ยรู้แล้วไม่ต้องจุดแล้ว ถวายแต่หัวหมูหัวหมูอ่ะ ขอเป็นอาหารคลีนบ้างได้ไหม หมอบอกกูคอเลสเตอรอลสูงต้องลดไขมันอิ่มตัว
โอ้โหการแสดงของลุงนี่ออกมาได้ดีแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ม้าลาย ม้าลายมันเป็นสัตว์แอฟริกา
แบบว่า
กูไม่เคยคิดอยากจะได้เลย
สุดยอดเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็จุดจังเลย มันหาให้คนอื่นแต่มันไล่อยู่กับผม ผมไม่ได้อยากศักดิ์สิทธิ์หรอก แต่ศักดิ์ศรีมันข้ามคอ
เจ้าที่ก็มีศักดิ์ศรีเด้อทุกคน
มีศักดิ์ศรีแล้วต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ จะได้ศักดิ์สิทธิ์ไปนานๆ ช่วงนี้หมอว่าลุงเพลาๆงานลงหน่อยเนาะ แอดมิดสักสองคืนนะคะ
ขอบคุณมากครับหมอ
ค่ะ ติดต่อพยาบาลด้านหน้าได้เลยค่ะ อ้าวแม่นางไปทำอะไรมาคะเนี่ย
ซัดกับโรลส์รอยซ์
ขนาดว่ามันเป็นโฆษณาเนาะทุกคนแต่ว่า
ตัวเต็งสีพิเศษ
แสดงแล้วก็ภาพเสียงออกมาได้แบบ
ชนอย่างเดียวสองล้าน
สุดยอดเลยเนาะทุกคนแบบ
ลูกช้างกูหนีไปละ
โอ้โหน่าเหลือเชื่อเลย
รถชนเหรอทะเบียนอะไรอะ
ไอ้ตัวนี้ก็งมงายไม่เลิกเลย
โอเคทุกคนอันนี้จะเป็นอ่าโฆษณาของแม่ย่านางเนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นแม่ย่านางของ ของรถของอหย่างก็มีหมดทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมกัน
<sighs> กูอีกแล้ว
สู้ๆนะพี่
เอา เล่นมาแล้วก็วิ่งหนี แทนที่จะมาช่วยเนาะ
เฮ้ย มึงขับมอเตอร์ไซค์ภาษาเลยวะรถจอดนี่ยังมาชนได้
อ้าวป้ามาจอดอะไรตรงนี้มืดๆแล้วใครจอด
กูไม่ได้จอด แล้วมึงเป็นใคร
แม่ย่านางมอไซค์ไงทำได้
มอเตอร์ไซค์มีแม่ยานางด้วยเหรอวะ
แม่ย่านางรถใหญ่กับแม่ย่านางมอเตอร์ไซค์ทุกคนมาเจอกัน
มันก็มีแม่ย่านางหมดอะค่ะจักรยานก็มีบิ๊กไบค์ก็มี
แล้วเรือดำน้ำล่ะ
มี
ยานอวกาศล่ะ
มี
แม่ย่านางรถพยาบาลอยู่ไหน
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือลูกช้างป้าเนี่ยมาจอดเหี้ยอะไรตรงนี้
ทำไมจะจอดไม่ได้เขาจอดกันเยอะแยะไปทำไมลูกช้างกูจะจอดไม่ได้
คือมันผิดกฎหมายอะป้าต้องไปจอดที่ไหลทาง
นี่มันเป็นโฆษณาที่แบบว่าออกมุกตลกตลกหลายๆนะทุกคน
ไฟก็ไม่เปิดไฟฉุกเฉินก็ไม่เปิดกลวยเกยอะไรก็ไม่ตั้ง แล้วบางคนในช่วยเหี้ยอะไรได้บ้าง
นี่เชกูวาร่านักปฏิวัติอาร์เจนตินาผู้ไม่มีวันตายนะเว้ย
เชกูวาร่าตายวันที่เก้าตุลาคมในปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด
มันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือรูปดาราเคยใช้มาแล้วแต่มันไม่ work
ไอสัตว์
ดีๆเนาะทุกคนออกเฮ็ดโฆษณาออกมาแบบนี้มันจะเฮ็ดให้เฮาแบบ
ไม่ติดแผ่นสติ๊กเกอร์
บ่น่าเบื่อเนาะแบบเบิ่งแล้วก็แบบ เหมือนเบิ่งละครตลกอีหยังไป
กลัวรถพยาบาลไม่เท่ารถตำรวจ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น โอ้อย่าเพิ่งขยับตัวนะครับเอาเงี้ยรอตรงนี้นะเดี๋ยวผมมานะครับอ่าครับครับผมครับผม
ตำรวจก็มีแม่ย่านางเนาะทุกคน
อ่ะยังไงเราสองคน คุณแม่ย่านางตำรวจมาก็ดีแล้วค่ะช่วยหน่อยเนี่ยดูสิ
เฮ้ยมอไซค์แม่ย่านางด้วยเหรอ
กูต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยปะเนี่ย
นะ ติดสินบนเจ้าที่อะเราอะ
เปล่า อวดมาลายเฉยๆว่าของกูสวยไหม
เออ โหจอดรถแบบนี้ไงก็ผิดอะ
เก่งจังนะกับกูเนี่ยตรงนี้ก็จอดไม่ได้ตรงนั้นก็จอดไม่ได้แล้วมึงจะมีป้ายง่วงจอดพักทำไมวะ
อืม
ง่วงก็ไปจอดนอนที่จุดพักรถดิ
จุดพักรถบรรทุกอะทั่วประเทศอะมีแค่สิบเจ็ดจุด ปั๊มก็จอดได้บ้างไม่ให้จอดบ้างแล้วเวลาง่วงนอนไม่ใช่กูไปจอดไหน
ก็จริง
อันนี้คือแม่ย่านางรถบรรทุกเนาะทุกคนเนาะ
สิบล้อ ขับเร็วก็บอกว่าอันตราย
อืม
ขับช้าก็บอกว่าขวางทาง บรรทุกของน้อยก็โดนด่าบรรทุกของเยอะ มึงก็ด่ากูอีก พวกมึงอะรู้มะ ว่าเป็นแม่ยานางสิบล้อลำบากแค่ไหนตอง อย่าลับได้ยินไหม
นี่มันจะได้ทั้งข้อคิดเลยเนาะทุกคนเนาะ
น้ำจิ้มไอจิ้มน้ำจิ้มไอจิ้มน้ำ
มันจะเป็นแบบโฆษณาแบบ สอน
เขาก็มีจำกัด
สอนคนไปพร้อมเลยเนาะสอนใจคนไปพร้อมเลย
บางทีกลางวันเขาก็ไม่ให้วิ่งนะต้องวิ่งเฉพาะกลางคืนง่วงก็ห้ามนอนจะนอนก็ต้องปลอดภัยอีกแต่ที่จอดพักก็ไม่มี
ก็น่าสงสาร แต่ไม่น่าเท่ากู
อยู่กันครบๆแบบนี้ก็ดี กูเนี่ยจะได้ถามพวกมึงว่ากูต้องทำยังไงพวกมึงทุกคนถึงจะพอใจ
คือไม่ได้บอกเลยว่าทำไม่ได้
อ้าว
ถ้าจะจอดจริงๆเนี่ยจอดได้แต่กฎหมายบอกว่าต้องจอดได้ตรงไหลทางและให้ผู้ที่ได้รับ
ต้องจอดให้ถูกทางเนาะทุกคนเนาะ
ส่งเนี่ยจัดให้มีเครื่องหมายหรือสัญญาณเพื่อเตือนให้ผู้ใช้รถคนอื่นๆทราบเป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้
อืม
แต่ต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่าสองชิ้นโดยไว้ด้านหน้าและด้านหลังของรถห่างจากตัวรถไม่น้อยกว่าห้าสิบเมตร
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือ
นี่จะเป็นแบบบทเรียนในการจอดรถเลยนะทุกคน
ไม่ใช่เรื่องพี่ป่าวะ
อ้าว
ก็ใช่ไหมล่ะมันสวัสดิการขั้นพื้นฐานเถ้าแก่ก็ต้องพอไว้ให้
อยู่ดีๆก็โวก
รอแป๊บเดี๋ยวกูมา
คือแม่ย่านางรถบรรทุกไปตามเถ้าแก่มาทุกคน
เอ้ารถชนแล้วเนี่ยไอ้ตอนขับอ่ะ
มันวิ่งถึงเชียงรายแล้วมั้ง เออนี่มึงบอกกูมาก่อน
นี่จะเป็นเถ้าแก่ของรถบรรทุกเนาะทุกคน
อุปกรณ์ก็ไม่มีให้
โอ้ยเสียเงินประหยัดประหยัดหน่อยเศรษฐกิจไม่ดี
โอ้โหเถ้าแก่นี่พูดจาได้เถ้าแก่จริงๆเลยมึงเถ้าแก่มากใช่ไหมมาเดี๋ยวกูแบบเถ้าแก่ฟังนะ ถ้ารถชนคนตายมึงก็ต้องจ่ายค่าเยียวยาค่าทำขวัญค่างานศพ
คนขับรถโดนจับมึงก็ต้องไปประกันตัวอีกถ้าคนขับ
ดีดีทุกคนมีแม่ย่านางแบบนี้ก็ดีเนาะทุกคนเนาะ
เพราะก็ส่งไม่ทันเสียเครดิตอีก
รถโดนยึดเสียค่าปรับอีกเยอะแยะ
ความปลอดภัยอ่ะไม่เท่ากับเรื่องประหยัด แต่ความปลอดภัยอ่ะคือการลงทุนที่มีแต่ได้
อืม
ได้ช่วยชีวิตคนอื่น ได้ช่วยชีวิตคนขับ แล้วมันจะกลับมาช่วยเถ้าแก่ในเวลาที่จำเป็นนะ
อืม
เคเคเคพวกเองพูดก็มีเหตุผลว่ะ
ไม่ต้องมาดราม่า
มันเป็นข้อคิดเลยเนาะทุกคน
ไปโรงพักกันทั้งหมดนี่แหละ
ถ้าง่วงโปรดจอดพักบนไหล่ทางโดยเปิดไฟฉุกเฉิน
โอ้โหแบบ
และมีสัญญาณเตือนทั้งด้านหน้าและด้านหลังรถไม่น้อยกว่า
เขาเฮ็ดถ่ายแบบออกมาได้ดีเลยเนาะทุกคน
ห้าสิบ เมตร
ทั้งเสียงทั้งภาพการแสดงอหย่างครบเลย สุดยอดจริงๆ เก่งหลาย
มอเตอร์ไซค์กู
เอา <laughs> พี่ตำรวจแทนที่จะไปช่วยอ่าคนที่กำลังล้มนอนเจ็บอยู่ ลืมมอเตอร์ไซค์เสย โอเคนี่แล้วเนาะทุกคนก็เป็นอ่าโฆษณาของประเทศไทยเนาะเพิ่นแสดงแล้วก็เฮ็ดเสียงเฮ็ดภาพออกมาได้ดีแบบสมควรแบบสุดยอดเลยเนาะทุกคนเนาะ โอเค ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นแนวใดก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ คอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อทุกคน โอเค คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบใจ